สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะมาดูการผสมแพะนะครับ ผสมแพะนะครับ ไม่รู้เขาผสมเสร็จหรือยังเนาะ เรามาผสมบ้านแม่น้องนะครับ บ้านแม่น้องนะครับ โอ้ แม่น้องก็ซื้ออะไรมาเยอะแยะ โอ้โห
ถ่ายสวนข้าวโพด
จะปลูกหวายแล้วนี่ โอ้โห หวายมาเป็นพันต้นเลยนะ ตาย หวายเยอะมากเนาะ แม่น้องก็จะปลูกหวายนะครับ จะปลูกหวาย ไม่รู้ซื้อมาเมื่อไหร่เนาะ โอ้โห ตรงนี้ก็ต้นผักหวานใส่สปริงเกอร์ ใส่สปริงเกอร์ด้วยเนาะ นะครับ ให้อาหารแพะนะครับ ก็จะมาดูเขา ไปดูคอกแพะนะครับ กินกันเลยนะ โอ้โห โน่น โน่น เนาะ แพะนะครับ กี่ตัวครับ 36 นะครับ 36 ตัวนั้นบ่ ตัวนี้สองตัวนี้บ่ ที่ลูกมัน แม่มันตายปะนะ
มีแล้ว ปู้อยู่ใต้
บ่
ตัวใต้มันตัวใหญ่แล้ว มัน
โอ้
2-4 เดือนแล้ว
มันใหญ่ละ
อันนี้แม่มันมี ฮะ แกง
พ่ออนามัยก็ให้อาหารแพะนะครับ
แกงนี่เหรอ
ดูสิ ดูสิครับ ดูแพะ เอา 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 กินกันนะครับ กินกันนะครับ อร่อยไหม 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 โอ้โห น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักมากๆ โน่น โน่น เลี้ยงแพะไม่ได้ปล่อยนะครับ เลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะให้อาหารมันกินนะครับ ซื้ออะไร ซื้อกากข้าวโพด ซื้อข้าวโพดหมักนะครับ ข้าวโพดหมัก แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะเนาะ ดูสิ มันอยู่กับแม่ อยู่กับแม่ นอน นอน อยู่กับแม่ โตแล้ว โตแล้ว เอา ดันกันเลย ดันกันเลย เอา ชนกัน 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 จะกินกัน ชนกัน แม่น้องเลี้ยงแพะ น้องแต่ก็เลี้ยงแพะ อ้าว รอดูว่า รอดูช่วงเวลาเขาขาย มันจะได้เหมือนราคาที่เราซื้อมาหรือเปล่าเนาะ แต่ก็ออกลูกปีละสองครั้งนะครับ ปีละสองครั้ง ครั้งละตัวบ้าง สองตัวบ้างนะครับ ครั้งละตัวบ้าง สองตัวบ้างเนาะ คนเลี้ยงแพะก็มาคุยกันนะครับ ช่างวาก็เลี้ยงแพะ อ้าว ช่างวาก็เลี้ยงแพะ โอ้โห สปริงเกอร์ รดน้ำต้นไม้ มันใกล้คลองนะครับ ใกล้คลองห้วยบางทรายนะครับ ใกล้คลองห้วยบางทรายนะครับ เนาะ แค่นี้ก็อยู่กันได้แล้วครับ อยู่กันได้แล้วครับ ทำไป ทำไปนะครับ ไปดูคอกนี่นะครับ ไปดูคอกนี่ ไปดูคอกนี่นะครับ โตเร็วหรือเปล่า โตเร็วหรือเปล่านะครับ มาดูคอกนี่นะครับ เอามีการจามด้วย โอ้โห ไม่ได้เจอกันนาน นี่ครับ แม่ตายจากนะครับ แม่ตายจากนะครับ โตแล้ว โตแล้วเหรอ โตแล้วเหรอ แม่ตายจากสองตัวเนี่ยเนาะ สองตัวเนี่ย แม่เขาตายเนาะ ป้อนนม ป้อนนม นึกว่ามันจะไม่โตเนาะ แล้วมันก็โตนะครับ โตแล้ว คอกนี้ก็สี่ตัวนะครับ เอ้า คอกนี้ก็เยอะนะ คอกนี้ก็เยอะ คอกนี้หกตัว ห้าตัว สี่ตัว โอ้ ตัวนี้พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ นี่พ่อพันธุ์ต้องอยู่ตัวเดียวนะครับเนาะ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ นี่แหละครับ ถ้าทำอะไรไม่มีพ่อพันธุ์ก็ไม่ได้นะครับ ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนะ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เลี้ยงง่ายอยู่นะ แต่เรามีทุนนะครับ เรามีทุนซื้อหัวอาหาร ซื้อหัวอาหาร ซื้อกากมัน ข้าวโพดหมักนะครับ รำอ่อนก็กินนะครับ กินดีนะครับ รำอ่อนก็กินดีนะครับ เนาะ นาแตให้รำด้วย ของนาแตนะครับ นาแตให้รำด้วย ปกติถ้าหากไม่มีพ่อพันธุ์ เราก็ต้องไปให้เขาผสมให้ เราเสียตังค์นะครับ เสียตังค์ เสียตังค์เนาะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ